สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ ลุยงานกันต่อครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ ก็ยังอยู่ที่หน้างาน ห้าหมื่น คิวเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จานชาย ลงมาโยนดินเหมือนเดิมครับ โอ้ อ๋อ ถ้าไม่โยนขึ้นไปข้างบนนิดหน่อยมันจะลงมาเอายากครับ ก็เลยต้องโยนเวียงไป เวียงสัก สามรอบครับสามรอบก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ถ้าเราโยนไว้แบบนี้มันจะดีมากเลยนะครับเพราะว่า เราจะดึงจากข้างล่างนี้ไปปุ๊บให้มันอยู่ข้างบนหน่อย ฝนตกมายังไงเราก็สามารถเอาดินขึ้นไปได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ คือตอนนี้มันแล้งอ่ะถ้าเราไม่รีบทำอ่ะ เกิดฝนมามันก็จะลำบากครับ ฝนมาร้อยยี่ยัง ลงมายืนไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับ ดูขนาดนี้ก็ ตักทั้งขี้ตมนะครับ จานชูก็อยู่ฝั่งโน้นครับจานชูวันนี้วิ่งดินครับ โอ้ พี่ เออดินงามแท้ ถ้าเราโยนไว้แบบนี้อ่ะสองร้อยมายืนบนบนขี้ดินนั้นได้เลย เกลี่ยเกียร์แล้วก็ยืนได้เลยครับ ตรงนี้ดินจะหนาหน่อยครับ พอไปฝั่งโน้นดินก็จะเริ่มบางแล้ว ตอนนี้มันจะเป็นปลวกครับ จานชายก็จะโยนทั้งวันแหละวันนี้ โยนไปเรื่อยๆครับ ฝั่งโน้นจานชูก็ ตักดินวิ่ง โอ้งานนี้ถ้าไม่มีรอยยี่บอกเลยครับว่า ค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับ แต่ถ้าได้ร้อยสี่ผมว่างานมันก็จะเดินเร็วมากเลย ร้อยสี่หรือว่า ร้อยสามพี่โม่ครับ เนี่ยถ้าเอาร้อยสี่กับร้อยสามพี่โม่มาโยนนะ ผมว่าวันเดียวรู้เรื่องเลยอะ นู่นแหละ วันเดียวก็น่าจะถึงนู่นกองดินขาวๆข้างบนนู่นแหละ พอถึงกองดินขาวๆข้างบนก็สบายเลยครับง่ายแล้วทีนี้ ปัญหาคือมันเอาสองร้อยลงมาโยนไม่ได้ครับ สองร้อยเหยียบนี่น่วมหมดเลยครับ เสี่ยงมาก เอ้ยดูอะ ตมล้วนๆเลยครับนี่ ตมล้วนๆ ต้องประคองมุ้งกีดีๆถ้าประคองมุ้งกีไม่ดีครับมิดเลยครับ มุดลงไปเลยอ่ะปลูอ่ะ เอ้ยโห โอ้ ขี้ตมครึ่งหนึ่งครับดินแห้งครึ่งหนึ่ง เออ ถ้าสองร้อยลงมาได้อะมันจะโยนแบบ วันเดียวรู้เรื่องเลยเนี่ย ถ้าลงมาได้นะครับ เออ เออดูอะ ไม่ต้องสืบ แค่คนลงไปก็จะจมแล้วครับ คนลงไปก็ไม่รอดแล้วเนี่ย เออ เออ เล็งดีๆนะลูกพี่ โอ้ งานนี้ บอกเลยว่า ถ้าเราจบงานนี้เราผ่านงานนี้ไปได้ ถือว่า ราบรื่นครับ เพราะว่าถ้าดูด้วยลักษณะดินแบบนี้แล้ว ถ้า คนขับไม่เก่งไม่มีประสบการณ์จริงอ่ะ อาจจะมีจมไปแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับงานแบบนี้ มีจมแน่นอน ดูครับ ดินหนาอยู่ประมาณ เออดินแห้งมีอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบเซนเองครับ นอกนั้นก็ตมล้วนๆเลยครับ โอ้โห โอ้ นี่ เรียบ โยนดินไปเลยครับสบายสบาย อือ เออ เอาเอา โอ้ โอ้เขาหาวันปลากันครับ เอ้ยวันแหวันแห มีปลาบ่พ่อใหญ่ เขาหวานกินหมดแล้ว เออ อุ้มเต็มๆครับ ตรงนี้ดินปวก ละ โยนไปเลย จันชายไม่ต้องตัดไปใกล้กองดินเด้อเดี๋ยวมันจะหักลงมาแล้วนะ เอ้ย <laughs> ลงบัวเลย เออ เออ ตมล้วนๆ นี่ เนี่ยตรงเนี้ยบางครับ อยู่ประมาณสามสิบเซนครับตรงนั้น เอาออกเลยลักนั่นนะ จงไว้เห็นอย่าง โยนได้สูงๆแบบนี้เนี่ยให้จานชูมา มาเหยียบบนกองดินนี้เลยโยนได้เลยครับ โยนเหยียบโยนเหยียบไปเรื่อยได้เลยนะเนี่ย เออ เนียนอยู่ เอาดีลูกพี่เลี้ยงมุกกี้ดีๆหน่อย ต้องเลี้ยงมุกกี้ดีๆครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่างานนี้คงจะราบรื่นนะครับ คงไม่มีอุปสรรค รถคงจะไม่ เอ๊ะอย่าพูดดีกว่าครับ <laughs> เรามาถึงขนาดนี้แล้วครับงานก็เดินมาได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม